หนองญาติหนองน้ำจืดขนาดใหญ่ ที่มีพื้นที่ สามพัน กว่าไร่ มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งกุ้งหอยปูปลาหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนสรรพสัตว์ในละแวกนี้มาหลายชั่วอายุคน ทั้งชาวบ้านหนองญาติบ้านดงโชค บ้านหนองบัว บ้านนาจอก บ้านต้นพึ่ง บ้านดอนโมง ที่ตั้งรายล้อมอยู่รอบๆบริเวณหนองญาติ ต่างใช้น้ำหนองแห่งนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรทำนาทำไร่ทำสวน ในอดีตบริเวณนี้มีสภาพพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติที่หลากหลาย มีต้นเตยหนาม และต้นไม้น้อยใหญ่ รายล้อมริมหนองญาติ ทำให้เกิดระบบนิเวศเป็นที่วางไข่ของกุ้งหอยปูปลา มีปลาน้ำจืดแทบทุกชนิดเกิดขึ้นแพร่พันธุ์ตามธรรมชาติ มีลำธารเล็กๆและลึกไหลจากทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตก มีน้ำตลอดทั้งฤดูกาล และครั้งหนึ่งณหนองญาติแห่งนี้ ยังเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์และเป็นสิริมงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญทหารตำรวจตระเวนชายแดน และทรงประทับแรมในกระโจมที่กองบัญชาการฐานสูงสุดจัดถวายณพื้นที่ทรงงานริมหนองญาติแห่งนี้ กาลเวลากลืนกินสรรพสิ่ง สภาพของหนองญาติทุกวันนี้แปลเปลี่ยนไป ตามกาลสมัย รอบๆหนองญาติมีหน่วยงานราชการเกิดขึ้นมากมายเช่น ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครพนม ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม และหอเฉลิมพระเกียรติพระราชวงศ์จักรี ศูนย์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ค่ายลูกเสือจังหวัดนครพนม สำนักงานเทศบาลตำบลหนองญาติ ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครพนม ศูนย์เรียนรู้ยางพาราจังหวัดนครพนม อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์บ้านนาจอก สำนักตรวจเงินแผ่นดิน สถานีพัฒนาที่ดิน และที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนม หนองญาติหนองน้ำสาธารณะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองญาติตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เป็นหนองน้ำที่มีคุณูปการต่อชาวตำบลหนองญาติและชาวจังหวัดนครพนม ที่เราทุกคน ต้องช่วยกันอนุรักษ์พัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป
D J Erwin.